โอ้ยต้องอย่างนี้โคตรเซอร์ไพรส์ทำเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะ
เห็นมุมนี้เลยลุงตั้มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แล้วลุงตั้มมาไม่เจอเที่ยวเลย
ใช่
ตั้มมายังไม่เปิดร้านเลย
ไม่ ใช่ไหมฮะ
ใช่
พี่แบงค์มาแล้วมาถึงนี่เลย
เขามาเอาของเนี่ยวันนั้น
แม่งเซอร์ไพรส์เลย
อ๋อครับ
เขาฝาก
เขียนให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โจทำก๋วยเตี๋ยวกัน
ผมฝากเขาฝากเสื้อทิ้งไว้กับผมเนี่ย
อ๋อ
ไปอีกทีนึง ไปไม่ต้องเอา อีกที
มือโคตรสั่น
เอาสักเอาสักป๋องเลย
มือมือสั่น
เอามือถือ
เราถือไปด้วยทำไม
มูเนี่ยแกทำก๋วยเตี๋ยวแล้วลูก
อ๋อ อ๋อ
แล้วคือ
เชี่ยรถเจ๋งดีนะอะไรอะมินิคูเปอร์เหรอไม่รู้ฮะกูเห็นมันเขียนแค่มินิกูเลยเดาว่ามินิคูเปอร์ ว้าว
เพราะว่าเย็นนี้ที่บ้าน
เออ
พอดีมี
แม่งดู
เกิดนะ
แม่งเจ๋งดีเออ
ไม่ค่อยเข้ามาแล้ว
กูก็ไม่ค่อยสนใจรถเลยนะแต่ว่าแม่งกูเห็นมานี่แม่งก็ดูแปลกตาดีฮะถ่ายดูนะฮะเอารถเมล์ไปแล้ว goodbye เอาละ กูกลับไปนั่งเล่นคอมต่อละ อ่ะลูกค้ามาก็ถ่ายรูปเลย เนี่ยรูปที่เขาถ่ายด้วยกันมาโชว์ให้ดูหน่อยนะฮะเพราะว่าคนที่กดเข้ามาดูก็คงอยากจะเห็นรูปพวกนี้แล้วนะ ก็หลังจากที่กินที่ร้านลุงโจเขาก็พาพี่แบงค์ไปที่ที่บ้านริมน้ำนะที่ผมเคยไปนะฮะแต่นั่นแหละอืมกูไม่พูดอะไรมากเลยเพราะว่ากูไม่เคยรู้เลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดกดเข้ามาดูแค่พี่แบงค์กับลุงโจก็กดออกได้หลังจากรูปนี้ได้เลยนะฮะเพราะว่า ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นกูพูดปัญญาอ่อนของกูไปเองแล้วนะฮะ สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ หกเมษายนนะฮะก็เอ่อนี่กูร้านปิดแล้วนะฮะพี่แบงค์เขาก็กลับไปแล้วนะฮะพี่แบงค์บวริศนะฮะรู้จักเปล่าฮะ เอ่อ ถ้าถ้าคนถ้าคนอยู่สมัยยุคเก้าสิบก็คงรู้จักแล้วนะฮะผมไม่เคยดูละครแบบนี้แต่ว่าลุงโจเขารู้จักพี่แบงค์นะฮะเป็นเพื่อนกันมาบ่อยเลยตอนอยู่นครปฐมพี่แบงค์เขาก็เคยมาเอ่อที่ร้านเอ่อที่ร้านเตียวก่อนนะผมผมก็เคยถ่ายนะแต่ว่านั่นแหละฮะมันก็มันก็นานแล้วนะหลังจากนั้นเขาก็มามามาอีกหลายรอบแหละแต่ว่าอ่าวันนี้วันนี้เขาอุตส่าห์มาถึงสมุทรสงครามนะมาถึงเดี๋ยวก่อนเข้าณอัมพวานะฮะเขามาถึงนี่เลยก็ ลุงโจเขาลุงโจเขายังเซอร์ไพรส์เลยนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรกันแหละเอออยากเห็นรูปน่าอยู่บนเฟซพี่แบงค์แหละเฟซลุงโจเลยเออถ้าถ้าอยากเห็นอยากรู้ว่าเฟซลุงโจคืออะไรแล้วก็อ่าชื่อว่าโจ Dead Metal Zone นะฮะกูอ่าสะกดไว้เด้อไว้บนหน้าจอให้ก็ได้แต่กูใส่ลิงก์ไว้ใน description นะว่า เฟซเขาอยู่ไหนแต่นั่นแหละนี่กูเดินมาตรงนี้เพราะว่ากูสังเกตกูเพิ่งจะกูวันนี้เมื่อวานกูเห็นแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานกูกูกลับมากูสังเกตว่ามีป้ายมาเพิ่มนะฮะ <laughs> ป้ายหาเสียงแม่งแม่งแม่งมาติดกันใหญ่เลยนะฮะเออเมื่อวันก่อนกูเห็นเขามาติดตรงนี้วันนี้วันนี้มีมีเมื่อวานมีอันนี้มาด้วยนะฮะก็เลยเดินมาถ่ายหน่อยเออนั่นแหละไม่ไม่เอ้ยไม่ได้ถือว่ากูช่วยเขาหาเสียงนะเพราะว่าอ่าเขาเลือกตั้งกันวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมกว่าวิดีโอนี้จะออกก็เลยไปเป็นชาติแล้วจ้า <laughs> เฮ้ยไม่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 ต้องห่วงนะเนี่ย มีญาติผมคนหนึ่งญาติผมคนหนึ่งเขาสมัครอยู่ได้เห็นไหมเห็นเลขสี่นะไหมเดี๋ยวกูเข้าไปถ่ายไกลๆแล้วกันรถอย่ามานะจ๊ะเนี่ยคุณ สนอง <laughs> สนองเมื่อกี้กูอ่านว่าสมองกูอ่านผิดเออ นี่ชื่อตาจิมนะฮะผมผมไม่เคยถ่ายให้ดูหรอกนะแต่ว่าผมเคยไปบ้านเขาผมเคยถ่ายหมาให้เขาให้ดูนั่นแหละเออแต่กูโชว์ให้ดูก็ได้ว่าหมาเขาเป็นไงนะแต่นั่นแหละวันนี้วันเกิดเขาพอดีนะฮะแล้วป้ายเพิ่งมาติดเมื่อวานพอดีนะวันนี้พวกแม่กับโจเขาไม่อยู่ร้านกันนะเขาไปบ้านยายกันเพราะเขาฉลองฉลองวันเกิดกันแต่อ่าผมไม่ได้ไปนะเพราะว่าไอ้แทนแม่งชวนกูเล่นไอ้นี่นะเออ ดี แอนด์ ดี นะฮะ Dungeon and Dragon นะกูไม่เคยเล่นหรอกนะฮะเออแต่แต่เมื่อวานนะกูกลับมาจู่ๆมันชวนกูเล่นไงกูเลยอ้าวเดี๋ยวลองหน่อยได้ให้มันสอนหน่อยแล้วกัน <laughs> แต่แต่วันนี้มันบอกมันจะชวนกูอ่าสร้างตัวละครก่อนเพราะมันต้องสร้างตัวละครด้วยใช่ไหมไอ้ ดี แอนด์ ดี เนี่ยก็นั่นแหละก็ไม่กูไม่รู้ว่ามันจะสร้างตอนไหนไงแล้ววันเนี้ยพวกแม่ไปกลับมาดึกแน่กูเลยอ้าวเฮียกูอยู่กับแทนดีกว่าไปกูไม่ได้ทำอะไร <laughs> นะก็เออ ไม่ไม่ขอไปฉลองวันเกิดคุณคุณสนองคุณตะจิมแล้วกันนะฮะเออวันนี้กูอยู่นี่ดีกว่านะ <laughs> แต่นั่นแหละเอ้ยเออไอโปสเตอร์โคนันที่กู ได้มาเมื่อวาน เดี๋ยว กูไปแปะเลยดีกว่าไหม นี่กูก็ ยังนี่กูก็ยังตัดต่อ vlog อยู่นะเออช่วงตอนนี้ระหว่างรอที่ไอแทนยังไม่มากูยังไม่รู้กันว่ามันจะนัดกูกี่โมงเออ กูกูก็ตัดต่อ vlog ไปอยู่นี่ก็ถึงประมาณเดือนพฤศจิกาแล้วก็ไปเรื่อยๆนะฮะเดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกาเป็นเอ่อเดือนที่กูถ่ายพอเยอะอยู่นะเพราะมันเป็นเดือนที่ที่เอ่อกูไปสอบโทอีกไงแล้วแล้วมันเป็นเดือนที่กูเริ่มไปที่ซีคอนอะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะก็นั่นแหละ <laughs> ก็เลยมีอะไรเยอะแยะถ่ายเยอะแยะแล้วก็เลยมันก็เลยต้องตัดมันก็เลยต้องอัพเยอะนะฮะแต่แล้วก็อัพไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรจ้าอ้าวไอ้เหี้ยเออกูเพิ่งจะนึกได้กูแชร์ในโทรศัพท์เข้าคอมอยู่แล้วกูเดินถือ กูเดินถือโทรศัพท์ไปถึงป้ายตรงนู้นมันจะอัพให้กูไหมเนี่ยไอ้เหี้ยลืมเออไม่เป็นไร <laughs> โอ้ยอัพต่อแล้วเดินกลับมาเดินเอาโทรศัพท์เดินเอาอินเทอร์เน็ตกลับมาที่คอมดีกว่ามึงรีบๆอัพต่อเลยมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยกาวสองหน้าจะเอาไปไว้ไหนวะกูหาไม่เจอเออไอ้เหี้ยแล้วกูจะติดกูจะเอาโปสเตอร์ที่ติดกำแพงยังไงถ้าเกิดกูหา กาวสองหน้าไม่เจอไอ้เหี้ยต้องใช้เอาใช้เป็นโทรโข่งก่อนแล้วความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นและความจริงก็คือกูหา ที่กาวสองหน้าไม่เจอไอ้สัส
<laughs> เย้ ความจริงเป็นเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แล้วความจริงก็คือเทปกาวสองหน้าก็อยู่ในเก๊ะนั่นแหละ <laughs> เพิ่งจะหาเจอแต่นั่นแหละนะฮะแปะไปแล้วเรียบร้อยโคนันนะฮะเอ่อ art style เป็นเป็นแบบตอนพวก modern พวกตอนใหม่ๆเนาะอืมก็ อ่า นี่น่าจะเป็นรูปที่เขาวาดข้างในเล่มร้อยหกมั้งไม่รู้เหมือนกันนะเวลาพวกของแถมเนี่ยมันจะมาเกี่ยวกับเอ่อของที่ได้ เกี่ยวกับรูปที่เอ่ออยู่ในหนังสือนะฮะแต่นั่นแหละนี่เขาแปะไปเรียบร้อยแล้วนี่แม่แม่ลุงโจกลับมาจากบ้านยายที่ไปฉลองวันเกิดคุณ คุณ คุณคุณตาจิมไปแล้วนะฮะก็นั่นแหละเดี๋ยวเออ กูรอเขาอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวกูไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวกูก็นอนแล้วนี่มันดึกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย แต่ก็นั่นแหละฮะนี่เดี๋ยวจะนอนแล้วนะฮะอาบน้ำเรียบร้อยเออก็เมื่อกี้ อะไรนะ เมื่อกี้ก็คุยกับพวกแทนกับกิจไปไปอยู่นะฮะมันก็อย่างที่ผมบอกแหละไอ้แทนมันชวนเล่น ดี แอนด์ ดี นะฮะไอ้กิจมันเป็น ดี เอ็ม นะฮะ Dungeon Master นะฮะมันสรุปมันเป็นเจ้าของอะไรพูดง่ายๆก็เออ ก็วันนี้ก็มันก็ให้สร้างตัวละครนะก็ก็สร้างไปแล้วจริงๆกูก็ยังงงๆอยู่นิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะพอพอถูๆไถๆไปได้แล้วเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะชวนเล่นไงก็อืมก็เดี๋ยวลองเล่นดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะมันไม่ใช่ตายาวมันเล่นแบบมันเป็นเล่น one shot เล่นทีเดียวจบนะฮะก็เออไม่ต้องห่วงนะฮะว่ากูไม่อยู่แล้วเขาจะเล่นกันไม่ได้นะฮะแต่นั่นแหละสร้างตัวละครไปเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูให้โชว์ให้ดูแล้วกันกูเดี๋ยวกูจะนอนละก็แค่นี้แล้วกันนะฮะกูว่าถ้าไงไม่เจอกันอีกฮะสวัสดีครับ ไปไป ไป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 